離れない最後の愛を見つける。旅へ飛び立
ตอนนี้เรา Amdriver ถูกบัคชีนเล่นงานจนกระจัดกระจายไปหมดเลยนะฮะ
ถ้าเป็นอย่างเงี้ยคงต้องรวมพลัง Amdriver ให้เป็นหนึ่งเดียวกัน
แต่ว่าการต่อสู้ครั้งที่แล้วดาร์กและทาฟต้องเจอกับอันตรายก็เพื่อปกป้องพวกผมเอาไว้
ทับคุณดัก บ้าจริงอะ หายไปซะแล้ว แย่แล้วจริงๆนะเนี่ยแล้วจากนี้ไปจะเป็นไงต่อไปเนี่ย
ก็นั่นนะสิฮะจะเป็นยังไงกันต่อไปฮะพวกเราน่ะ
離れない最後の愛を見つける。旅へ飛び立
Amdriver นักรบจักรกล
眠らないこの街で何を見失うのか探し出す鍵を最後しそうで君は見つけ出す。夢から覚めた夜に止めどなく溢れ出す心の奥に潜むそうと今を抱き寄せてマジスティックな夜にドラスティックな君がグラマラスに着こなして青い道走り続けよう。一瞬で未来見極める君とこのまま離れない最後の愛を見つける。旅へ飛び立とう。
ตอนที่ สิบเอ็ด ความสับสน อ๋อเจ็บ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 โอ
อ๋อ้ เออ
ยทำไมมันนุ่มนวลกว่านี้ไม่ได้ไงอ่ะโอ้
ขอโทษนะเออ
ย ไม่ต้องแล้ว เดี๋ยวฉันทำเองอ่ะ
ขอโทษ ศัตรูล่ะ
ไม่ตามมาแล้ว
มีอะไรเหรอฮะ
ติดต่อได้ไหม
อ่ายังไม่ได้เลยฮะ
คุณแมรี่ด้วยเหรอ
จับสัญญาณไม่ได้เลยละทำไมเป็นแบบนี้นะโอ้ยโถ่เอ้ย
ลากูล่ะเป็นยังไง
กระดูกไม่ถึงกับหัก คิดว่าคงจะซนเท่านั้น
อะโธ่แบบนี้ก็ใช้บอร์ดไม่ได้สิอะโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
ทุกคนจะหนีพ้นกันหรือเปล่านะ
อืม
ทั้งพัฟแล้วก็พวกชีนด้วย
พวกนั้นไปกันก่อนนี่นะไม่น่าจะมีปัญหาอะไรหรอก
อ๋อ เห็นบอกว่าทางใต้สามสิบกิโลมีประการอยู่นี่นะ
ใช่แล้วฮะต้องอยู่กันที่นั่นแน่เลย
ต่อได้แล้วล่ะ
อ๋อ
อ๋อ
เหมือนจะเป็นข่าวที่ไหนสักแห่งจะส่งขึ้นมอนิเตอร์นะ
ตอนนี้ในตัวเมืองถูกยึดครองโดยดิกลัสและบัคชีนและมันกำลังบุกรุกไปยังทางตอนใต้
ทางใต้
ทางเดียวกับพวกเราเลยเนี่ย
ใช่
และได้รับรายงานว่าเหตุการณ์นี้ได้ถูกส่งไปยังประธานสภาจิโนเบเซ่ และตอนนี้นายกและรองนายก
จิโนเบเซ่เหรอ
นักการเมืองที่ได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่ต่อจากวิลคอตนะจ๊ะ
เจ้าหมอนั่นน่ะคิดจะทำอะไรเหรอ
เฮ้ยอันนี้ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
ส่งเรื่องไปยังนายกเทศมนตรีวิลคอต แล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะ
ถ้าอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวพวกแกก็จะได้รู้
เดี๋ยวก็รู้
แล้วถ้าอย่างนั้นทำไมต้องฆ่า Amdriver ด้วย
เพราะมันคิดจะสู้กับข้ามันก็ช่วยไม่ได้ ถ้าคิดจะสู้ด้วยกำลังข้าก็จะโต้ด้วยกำลัง จงดูนี่ซะก่อนซิ นิวคิส จะหมดหน้าที่แล้ว
หมดแล้วล่ะ
ลงมือ
เอาหนีแล้วหนีแล้ว
เอาไปกิน ย่า
โอ้น่ากลัว
การคิดเป็นศัตรูกับชาวเมืองนี่เป็นเรื่องที่โง่ที่สุด
ดีกลาส เลอฟอส
ไม่ใช่แค่พวกมัน แม้แต่เจ้าจิโนเบเซ่ด้วย
นิวคิสทำให้ดีได้ใช่ไหม
<laughs> แต่ว่าตอนนี้ทุกอย่างมันพังหมดแล้ว
นิวคิส ไม่เชื่อเหรอเชื่อในพลังน่ะ
เข้าใจพูดดีนี่ <laughs> นี่ฉันเอง อะไรนะ
อืม
อ๋อเข้าใจแล้ว
มีเรื่องอะไรเหรอ
แม้แต่ตัวฉันก็ต้องออกไปต่อสู้อย่างนั้นเหรอ
ชาชาจะไป ต่อสู้ด้วย
รู้สึกว่าเวทีตอนนี้มันจะต่างจากที่คิดไว้นะ
Amdriver ของแต่ละพื้นที่ที่ได้รวมตัวกันเพื่อต่อต้านแต่เพราะพลังของบัคชีที่มีมากกว่านั้นทำให้ต้องล่าถอยกลับไป
และอย่างที่เห็นในภาพดิกลายังคงนำกองกำลังเข้าบุกรุกต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง
โดนเล่นงานฝ่ายเดียวแล้วเหรอ
เป็นเพราะ Amdriver ที่ไม่ชินสนามรบนะสิ
ข้าวมาแล้วฮะ
ฮะ เวลาแบบนี้ยังจะกินอีกเหรอ
แต่ว่ามันเหลืออยู่แค่นี้เองอะ
ฮะ
ถ้าว่ากินนี่หมดแล้วของที่กินได้ก็ไม่เหลือแล้วล่ะฮะ
เอาจริงเหรอเนี่ย
แคที่ก็เป็นคนรับผิดชอบเรื่องอาหารก็เลยเอาติดตัวไปหมดเลยนะฮะ
อยู่ที่พวกชีนอย่างนั้นเหรอ
อีกนิดเดียวเราก็ถึงแล้วล่ะ
สำหรับตอนนี้ Amdriver ก็เป็นเพียงคนทรยศสำหรับชาวเมืองของเราเท่านั้น
What?
อย่างที่เห็นว่าพวก Amdriver ยอมแพ้อย่างราบคาบแล้วก็หลบหนีกันไปหมดจึงไม่มีประโยชน์อะไรที่จะให้ความสำคัญกับคนพวกนั้นอีก
ยังกับว่า Amdriver เป็นผู้ร้ายอย่างนั้น
เลือดเกิดขึ้น
หมายความว่ายังไงกันเนี่ย
เราจะต้องยอมแพ้
ไม่เข้าใจจริงๆอ่ะฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
เราจะไม่ยอมอย่างเด็ดขาด และจะสู้ต่อไป อ่า เห็นประการแล้วฮะ
จริงๆเหรอเนี่ย
จริงๆนะฮะ
ยาฮูเดี๋ยวจะอาบน้ำและกินข้าวให้หนำใจไปเลยเย้
ลากูน่า ตอนนี้เรายังไม่รู้เลยว่าชินกับพัฟเป็นยังไงกันบ้างนะ
ฮะไม่หนักหนาอะไรหรอกนะ คนอย่างชินไม่เป็นอะไรง่ายๆอย่างนั้นหรอก เจ็บเจ็บเจ็บโอ้ยเบรกกันเนี่ยอะไรกันเล่า
อะไรน่ะ นั่นมันโทปัสนี่ฮะ
อะไรนะ
ไม่ผิดแล้วล่ะ ต้องเป็นพวกของดีกลาสแน่
แล้วพวกชินกับพัฟล่ะ
ตัดหน้าหนีไปก่อนแล้วล่ะ
แล้วเธอรู้ได้ยังไง
ถ้ามาถึงก็ต้องถูกจู่โจมยังไงก็ต้องมีร่องรอยการต่อสู้คงจะหนีไปที่ไหนแล้วล่ะไม่ผิดแน่
ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ดี
ถ้าอย่างนั้นพวกเราก็หลงทางกันแล้วสินะ ตอนนี้ไม่รู้เลยสักนิดว่ามีเรื่องอะไรเกิดขึ้นบ้าง
รีบร้อนหนีไปไหนกันหมดเนี่ย
ต้องรีบหนีให้ห่างจากบักชีนแล้วล่ะฮะ
นี่ Amdriver ต้องหนีลูกเดียวเหรอ
พลังงานที่ใช้ต่อสู้เหลืออยู่นิดเดียวเองนะฮะ
แต่ว่าพวกชินกับพับตอนนี้ไปอยู่ที่ไหนจะตามหาไม่ได้เลยเหรอ
เดี๋ยวก็คงจะเจอแล้วฮะ
สบายใจจังนะเฮ้
ฮะ
โอ้โหมาเพียบเลยพวกสัตว์ประหลาด น่าเกลียดยังคนอีก โดนอีกแล้วโอ้โหมาไงเนี่ย ยิงยิง มันไม่รู้สึกเลย ฮะ รถใครแล้วนั่นจะไม่สนเลย
ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ Amdriver ถูกทำลายจนย่อยยับ ตอนนี้ที่พื้นที่เจ็ดได้ถูกบัค
ร้ายกาจที่สุด
แล้ว
ฉันไม่เจ็บอยู่ละก็
เมื่อสถานการณ์เป็นเช่นนี้จึงขอให้ทุกท่านฟังคำประกาศจากนายกเทศมนตรีบาล็อกวิลคอต
ขอประกาศให้ประชาชนทั่วโลกได้ทราบทั่วกัน คำประกาศของจิโนเบเซ่ถือว่าเป็นโมฆะทั้งหมด
เอ้าเห็นไหมล่ะ
Amdriver นั้นบัดนี้ก็ยังคงเป็นผู้พิทักษ์ชาวโลกเช่นเดิม ที่จิโนเบเซ่พูดนั้นเป็นเพียงการข่มขู่สันติสุขเท่านั้นเองหน้าที่ของกระผมก็ยังคงไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้น
อะไรเนี่ยรู้สึกว่าจะจริงจังไปหรือเปล่า
สถานการณ์ทุกอย่างไว้ได้
เบื่อเป็นข้อแก้ตัวมากกว่า
อะไรเหรอ
มีเพียง Amdriver เท่านั้น
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
หายอ่ะ
ดีกราส
พวก Amdriver จงฟังเอาไว้ให้ดี ไม่ว่าใครที่กล้ามายุ่งกับเรื่องนี้ที่จะลงค้อนแห่งความเที่ยงธรรม แล้วใครที่คิดต่อต้านจะถูกทุบอย่างไร้ปราณี
ค้อนแห่งความเที่ยงธรรมเหรอ
เฮ้ยไอ้หน้าแบบนั้นน่ะดูยังไงก็ไม่เห็นเป็นฝ่ายธรรมะเลยนะ
แต่ว่าไม่ว่ายังไงแล้วก็ไม่มีทางต่อสู้กับพวกบัคชีนได้เลยนี่นา
ฮะที่พูดแบบเนี้ยหมายความว่ายังไงเอา อะไรกันอีกแล้วเนี่ย
พวกบัคชีนนะฮะอะไรนะเป็นไงเป็นกัน
เจน่าเดี๋ยวก่อน เป็นอะไรไปเหรอเจน่า
ต่อต้านไปก็ไม่มีประโยชน์หรอกนะยกมือยอมแพ้แล้วเดินออกมาซะ พวกแกจะได้ไม่ต้องเจ็บตัวไงล่ะ
เออ เออ
บาสกิ แฟร์
Get Right アムドライバー Get Right アムドライバー
อ๋อ เจ็บชะมัดเลย
เตรียมตัวหน่อยสิ
นี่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 จะทำอะไรเนี่ย
จะทำอะไรกันเหรอ สำหรับหมาขี้แพ้ก็ต้องจัดการด้วยวิธีสำหรับหมาขี้แพ้ไง ยอมแพ้ซะเถอะเจ้าเด็กโง่
ช่วยพวกเราด้วย
นี่
เซรา
ไม่มีประโยชน์หรอกนะเจน่า
เฮ้ย
หน้าที่ของพวกแกมันจบลงแล้ว เอามันไปซะ
ทำไมถึงห้ามฉันเอาไว้
และคุณน้าก็ยังบาดเจ็บอยู่แล้วมีพวกคุณแมรี่อีกล่ะ
แต่ว่าโดนพวกมันทำขนาดนั้นเลยนะ แล้วที่สำคัญเขาเป็นพวกเดียวกับเรา
ฮะจริงเหรอเนี่ย
โดนเอาตัวไปต่อหน้าต่อตาเลยล่ะ
ทำไมล่ะฮะ
จะไปรู้ได้ยังไง
ถูกจ้องเล่นงานอย่างนั้นล่ะ
เออ
แล้ว Amdriver นะ
แล้วจะให้พวกเราทำยังไงกันน่ะ
เรื่องนั้นน่ะ
เฮ้ยถ้าฉันไปก็คงดีนะ
อ๋อ
ฮะ
ถ้าเป็นแบบนั้น
จะได้มีข่าวไปบอกชาวโลกอย่างนั้นเหรอ
ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นถ้าหากเป็นฉันน่ะอาจจะพอถามเหตุผลได้ยังไงเล่า
อย่าพูดเป็นเล่นนะ จะเกิดอะไรขึ้นบ้างเราไม่มีทางรู้หรอกนะ
นั่นมันก็จริงนะ
นี่ อะไรกันเนี่ย
เจน่า
ทำอะไรกันอยู่เนี่ย
กำลังเอาพลังงานออกอะ
ทำไม
พลังงานของมันหมดแล้วล่ะฮะ
ทั้งจากอุปกรณ์แล้วก็จากแอมแจ็คเก็ตอะ
ว่ายังไงนะ
เราต่อสู้กับมันไม่ได้หรอก
ถ้ามันไม่เหลือแล้วก็
All over
ไม่เป็นไรหรอกฮะ
ฮะ
เราอาจจะหาพวกชีนพบก็ได้นะตอนเนี้ย
ฮาวทำไงอะ
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวผมจัดการเองฮะ มันคงจะมีสักทางบ้างละ
Really? <laughs> พูดจริงเหรอเนี่ยงั้นฝากด้วยนะ
อ๋อ เอ้ย
แล้วของกินน่ะ
ต้องขอโทษจริงๆฮะพวกเขาบอกว่าไม่ขายให้ Amdriver นะฮะ
อะไรนะ
เขาบอกว่าต้องทำตามที่คนสวมแอมแจ็คเก็ตบอกนะฮะ ดูเหมือนว่าจะเป็น Justice Army ฮะ
อะไรอีกแล้วนะ
Justice Army
กองทัพแห่งความถูกต้องงั้นเหรอ
เจน่า
อ๋อ ใช่พวกมันแน่ ถ้าเป็นแบบนี้เราจะโดนจู่โจมเมื่อไหร่ก็ไม่รู้งั้นเราต้องลงมือก่อนนะเข้าใจนะ
ครับ
ตอนนี้มีพลังงานเหลืออยู่แค่ไหน
เอออันตรายเลยล่ะฮะ
ของกินก็ด้วยนะ
การสื่อสารล่ะ
การสื่อสารก็ยังใช้ไม่ได้เหมือนเดิมฮะ
โอ้ยงั้นเหรอ
ถ้ายังเป็นแบบนี้
เอ๊ะ
ถ้ายังไม่เจอคนอื่นแบบนี้ จะเป็นยังไงต่อไปนะ
เราก็ไปเท่าที่ไปได้แล้วกัน เอ๊ะ ฮะ ดูเหมือนว่าจะมาได้แค่นี้แหละนะ
แต่ว่า
อะไรเนี่ยทางตันงั้นเหรอ
ก็คงงั้นน่ะ
อะไรกันเนี่ย
ไม่อยากให้จบ
เอ๊ะ
ฉันไม่อยากให้มันจบแบบนี้
นี่เซรา นี่เซรา กลับมาก่อนอยู่ๆก็เป็นอะไรขึ้นมาเนี่ย
ก็เปล่านี่
ยังจะบอกว่าเปล่าอีกเหรอ
เจน่ามีอะไรบางอย่างนะ
อะไรอ่ะ โอ๊ะ ทำไมกัน
เพราะมันใช้งานไม่ได้แล้วเลยถูกทำลายทิ้ง
ไฮเจนัส
นี่เธอเองเหรอ ข้างหลังก็ด้วย
ใครกันนะ
อีวานนิวคิส
นี่เป็นยังไงเป็นกัน เฮ้ย อ๋อ เซรา หยุดเดี๋ยวนี้นะ
เฮ้ยพลังของเธอ Amdriver แค่นี้เองเหรอ
อ่อนหัดแต่คิดจะเอาพลังแค่นี้มาสู้กับฉันช่างไม่เจียมตัวซะเลย
ว่าไงนะ
ไม่เคยรับรู้เลยว่าสถานการณ์ของตัวเองเป็นยังไงเลยเหรอ ยังจะทำตัวไม่ทุกข์ไม่ร้อนกันอยู่อีก
นี่นี่แก
เจน่า
พลังของเราต่างกันเกินไป
นั่นสินะ จะเสียแรงเพื่อฆ่าแมลงแค่ตัวเดียวตรงนี้ไม่เห็นจะสนุกตรงไหนเลย
ว่าอะไรนะ
ฮะ
แมรี่นิก
ขอเสียมารยาทเรื่องกล้อง
อ๋อ อ๋อ
พวกแกเป็นพวกเดียวกับดีกราสสินะ
จะว่าอย่างนั้นก็ได้แต่จะบอกว่าไม่ใช่ก็ได้
ชาชาอิสระ
หมายความว่ายังไงกันน่ะ
บทบาทของหมอนั่นน่ะมันผิดพลาด แต่ว่าเจ้าจิโนเบเซ่ก็เป็นบทบาทที่ต้องถูกหลอกใช้
บทอย่างนั้นเหรอ
ถ้าไม่รู้ก็คงจะไม่แปลกนะ งั้นฉันจะเล่าให้ฟัง สำหรับจิโนเบเซ่ทุกอย่างเป็นการวางแผนของวิลคอตทั้งหมดเพราะวิลคอตวางแผนที่ทำให้เกิดบัคชีนขึ้นมายังไงล่ะ
ว่าอะไรนะ
บัคชีนก็เป็นเพียงสิ่งที่สร้างความหวาดกลัวเท่านั้น แล้วทีนี้ก็จะได้มีการจัดตั้งองค์กร Amdriver ขึ้นมายังไงล่ะ
ไม่จริง แล้วพวกเรา Amdriver ล่ะ
ก็เป็นเครื่องมือไงล่ะ
เออ
แต่ว่า ทำไปเพื่ออะไรล่ะ
ถ้าเกิดว่าผู้คนชื่นชม Amdriver ตัวเองก็จะมีชื่อเสียงมากขึ้นอย่างนั้นสินะ
ใช่ ก็ประมาณนั้นล่ะ
นี่มัน บ้าชัดๆ
สำหรับฉันแค่บอกเรื่องนี้ให้ Amdriver ได้รับรู้ แล้วก็แสดงพลังให้พวกแกได้เห็นเท่านี้ก็เพียงพอกับความต้องการแล้ว แต่ทว่า
ดีกราส เลฟอส
แต่ว่าเจ้าดีกลาสกับจิโนเบเซ่กลับเลือกเส้นทางของการแย่งชิงอำนาจกันเอง
แต่ว่าและมีหลักฐานอะไรมายืนยันเรื่องนี้ได้ล่ะ
เพราะอย่างนั้น มันถึงเลือกใช้กำลังแทนไงล่ะ
นี่บัคชีน เป็นแผนการของประธานสภาวิลคอตอย่างนั้นเหรอ
นับจากนี้ไปพวกเธอทุกคน จะขึ้นตรงกับประธานของสหพันธรัฐ พวกเธอคือ Amdriver
เรื่องแบบนี้ ไม่อยากจะเชื่อเลย
มาถึงตอนนี้เข้าใจหรือยัง ไปกันเถอะ
รอก่อนสิ
ดูเหมือนว่าโลกของเราเนี้ยจะไม่สวยงามอย่างที่คิดเลยนะ ผู้ร้ายที่เราเคยคิดตอนนี้ก็ไม่ได้มีแค่บัคชีนแม้แต่คนเหมือนกันก็ยังทำร้ายกันเอง
เธอคงไม่แคร์แล้วสิแค่สนุกกับโลกนี้ก็พอแล้วนี่ แต่ว่าเพราะพวกเราคือ Amdriver จะนั่งดูอย่างเดียวเหมือนเธอไม่ได้หรอก
นั่นสินะแต่ว่าเรื่องนี้นะรู้สึกว่าน่าจะยังมีเบื้องหลังอยู่นะ
เอ๊ะ
ฉันขอให้สัญญา ว่าทุกเรื่องที่ฉันรู้ฉันจะรีบบอกเธอเพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้น เรามาร่วมมือกันค้นหาความจริงกันเถอะ
เออเออ แต่ว่าจะทำยังไง ฮะ
หรือว่าจะเป็นบัคชิน
รีบกลับไปที่รถกันเถอะ
เฮ้
ฮะ
ใครอะ
ชิน
อ๋อ
ฮ่า หาซะแทบแย่เนี่ย กินข้าวกันบ้างหรือยังเลยเนี่ย
เอ๊ะยังครับหิวท้องเกี่ยวกันทั้งหกคนเลยฮะ
เออเดี๋ยวมาให้กันแล้วกันนะ
พูดจริงเหรอฮะเออดีใจจังเลย
Yes จะได้กินข้าวกับเขาสักที
ยอดไปเลยนะฮะ
ชิน มันจะดีเหรอ
พูดอะไรเล่าก็เราเป็น Amdriver เหมือนกันนี่นาและอีกอย่างหนึ่ง คงไม่ยอมปล่อยให้มันจบแบบนี้สินะ
เออ อืม
さあ始めよう。僕を呼んでいる。終わり道だってずっと前から知ってる。変わらないように変わっていけるんだ。そう不器用だけど大切なことが一つある。 Straight from my heart 今ならわかるんだ。僕に残されたわずかな innocence 終わりのない旅へ。
ในที่สุดก็เจอพวกชีนสักทีนะฮะแต่ว่าจะให้เป็นแบบนี้ต่อไปก็คง ตอนต่อไป Get Right Amdriver Comeback Game ไม่นานเกินรอฮะ